สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์นะคะที่สามมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับมุกสุวิสราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้นะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการสัญจรรวมถึงการเดินทางกลับนะคะในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งทางรัฐบาลนะคะโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้มีการประสานดูแลการเดินทางของพี่น้องประชาชนรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเน้นการกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงขับรถเร็วดื่มแล้วขับรวมถึงการไม่ใส่หมวกกันน็อกหรือคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะโดยเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการประชุมศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีการสั่งการรวมถึงกำชับให้ทุกจังหวัดดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชนแล้วก็กวดขันวินัยการจราจรต่างๆพร้อมกับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะแล้วก็รถขนส่งสินค้านะคะเพื่อเตรียมรถบริการรับส่งประชาชนให้มีความเพียงพอแล้วก็ มีการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเดินทางได้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะโดยทางอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีก็มีการเปิดเผยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นวันแรกๆเลยของการที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะเดินทางกลับไปกรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดตามเขตเศรษฐกิจในภาคต่างๆนะคะก็จะทำให้มีประชาชนบางส่วนเนี่ยยังอยู่ระหว่างการเดินทางกลับทำให้เส้นทางสายหลักแล้วก็เส้นทางสายรองรวมไปถึงถนนในชุมชนหมู่บ้านก็ยังคงที่จะมีปริมาณหนาแน่นอยู่นะคะแล้วก็ เมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้มีการเฉลิมฉลองปีใหม่แล้วก็บางส่วนก็อาจกลับทันทีทำให้ผู้ขับขี่มีความเหนื่อยล้าพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้ยอดของการเกิดอุบัติเหตุนะคะสูงขึ้น โดยทางอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ได้มีการประสานให้ทุกจังหวัดเนี่ยดำเนินการตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างเข้มข้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนโดยให้เข้มข้นนะคะสำหรับการตั้งด่านตรวจจุดสกัดจุดตรวจแล้วก็บนถนนสายหลักเป็นระยะระยะตลอดเส้นทางเลยเพื่อกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับรถเร็วการดื่มแล้วขับการไม่สวมหมวกนิรภัยแล้วก็การไม่คาดเข็มขัดนิรภัยโดยหากพบผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากพฤติกรรมเหล่านี้ นอกจากนี้นะคะให้ทางขนส่งจังหวัดดูแลความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่ใช้รถโดยสารสาธารณะในการเดินทางและขอให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้จัดเตรียมรถบริการรับส่งผู้โดยสารจากสถานีขนส่งต่างๆเนี่ยให้เพียงพอต่อการเดินทางของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวรวมถึงตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถแล้วก็รถขนส่งสินค้านะคะซึ่งต้องเปลี่ยนคนขับให้ปฏิบัติงานติดต่อกันได้ไม่เกินสี่ชั่วโมงหยุดพักขับรถไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมงก่อนขับรถต่ออีกไม่เกินสี่ชั่วโมงหรือมีพนักงานขับรถนะคะอย่างน้อยสองคนเพื่อที่จะผลัดกันทำหน้าที่แล้วก็ให้มีการตรวจสอบสภาพรถให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยก่อนเดินทางค่ะ ซึ่งรัฐบาลนะคะก็ได้มีกำชับให้หน่วยงานนะคะเน้นการกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ขับขี่โดยเฉพาะการขับรถเร็วเนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆเลยของการเกิดอุบัติเหตุนะคะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าจะเป็นวันที่เจ็ดแล้วของการคุมเข้มนะคะในช่วงสิบวันอันตรายซึ่งก็ได้เน้นย้ำให้ใช้กลไกโดยเฉพาะการตั้งด่านชุมชนหรือว่าด่านครอบครัวเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ค่ะออกมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุทั้งนี้นะคะขอให้พี่น้องประชาชนก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะแล้วก็อย่าลืมสวมหมวกนิรภัยทั้งหมวกกันน็อกแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะที่สำคัญก็มีน้ำใจกับผู้ร่วมใช้เส้นทางรวมถึงอย่าลืมนะคะตรวจสอบความพร้อมของยานพาหนะแล้วก็เส้นทางการเดินทางรวมถึงสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยและหากขับรถเป็นเวลานานนะคะมีความรู้สึกง่วงหรือว่าอ่อนเพลียก็ให้จอดพักที่จุดบริการประชาชนหรือว่าจุดพักรถที่ทางราชการจัดสรรไว้ให้ตลอดเส้นทางและสำหรับใครนะคะที่พบอุบัติเหตุหรือว่าประสบอุบัติเหตุก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่หรือทางไลน์ปภรับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะผ่านไลน์เพื่อที่ทางปภก็จะประสานให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ